สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวเช้านำมณีนะคะเด้อมื้อนี้ ผัดผัก ผัดบล็อกโคลี่ เห็ด แครอทหมูสับ กุ้งหมูสับ ผัดผักใส่บาตรมื้อเช้านี่ล่ะค่ะ เอาราดไปเลย ราด ราดเข้าไปเลยนะคะเด้อ มาค่ะ มากินข้าวนำกัน โอ้ย นี่อาหารจืดๆ ต้องเพิ่มปลาร้าสับหน่อย ปลาร้าสับ มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งมาให้มณีค่ะส่งมาให้กิน แต่ก่อนมณีอั่นอยู่กรุงเทพ นี่อยู่กรุงเทพก็กินร้านนี้ประจำพอกลับมาอยู่บ้าน ผู้ใหญ่ใจดีท่านเพิ่นก็ใจดีใจดี ส่งมาให้ไปซื้อแล้วก็ส่งไปรษณีย์มาให้กิน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ มาค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ เอากินปลาแดกบองก่อนเลย ไข่ต้มมันต้มไข่บ่สุก ข้าวหยัง มีผัก มะเขือ ถั่วผักงามกระเจี๊ยบ มีกระเทียมโทนนำค่ะ เอากระเทียมโทนมากิน แล้วของ มีไข่ต้มด้วยนะคะ จักสิฟ้าวไปไส <laughs> ลืมบอก มะเขือ อืม เนาะ กินจืดๆแล้วก็ มันนัวนะคะ <laughs> ต้องมีแจ่วนำเนาะ อีสานบ้านเราจ้ะขาดบ่ได้ค่ะ ปลาร้าปลาแดกเนาะ ทางพู้นได้หยังกินน้อค่ะ <laughs> ข้าวเช้านะคะ ข้าวเช้า ตอนนี้บ่จักโมง สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ คุณถุงเงินไปไสบุ แซ่บค่ะ กินข้าวให้แซ่บต้องกินตอนหิวค่ะ <laughs> ผู้เฒ่าว่า เอาล่ะค่ะพอแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเจอกันคลิปหน้าค่ะยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มณีนำแหน่เด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้มณีนำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ